สวัสดีครับ ผมนาย thanaphat perkrathok รหัสนักศึกษา หก แปด หนึ่ง เจ็ด สอง หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ สาม ศูนย์ ศูนย์ ขีด สาม วันนี้นะครับผมจะมาพูดสรุปผลการทดลองเรื่องการหาค่าความโก่งของคาน จากการทดลองนี้นะครับ ได้เรียนรู้และเข้าใจหลักการเบื้องต้นเกี่ยวกับการโก่งตัวของคานที่เกิดจากแรงที่มากระทำ โดยในการทดลองเราทำกับคานสองแบบหลักๆ คือ คานที่วางบนจุดรับสองจุด และคานที่ยึดปลายด้านเดียว ซึ่งเราทำการวัดค่าความโก่งของคานในแต่ละกรณีเมื่อใส่น้ำหนักถ่วงลงไป และใช้ไดอันเกจเป็นเครื่องมือหลักในการวัดค่าความโก่งจริงที่เกิดขึ้นจากการทดลองครับ ตอนเริ่มทดลองเราได้ทำการติดตั้งอุปกรณ์ให้เรียบร้อยตามรูปแบบที่กำหนด จากนั้นกำหนดค่าความยาวของคานแต่ละช่วงแล้วก็เริ่มแขวนน้ำหนักลงไปครั้งละ หนึ่ง กิโลกรัม แล้วจดบันทึกค่าความโก่งที่แสดงบนไดอันเกจ ซึ่งการโก่งของคานที่เกิดขึ้นจะเปลี่ยนแปลงไปตามน้ำหนักที่เราใส่ และตำแหน่งที่ใส่น้ำหนักด้วย ในการทดลองเราได้ใช้วัสดุคานสองแบบ คือคานเหล็กและคานทองเหลือง ซึ่งเมื่อเอามาเปรียบเทียบกันจะเห็นชัดเจนเลยว่า คานเหล็กจะโก่งตัวน้อยกว่าคานทองเหลือง เมื่อใส่น้ำหนักเท่ากัน ทั้งนี้ก็เพราะค่าโมดูลัสของวัสดุหรือค่า อี ของเหล็กมีค่ามากกว่าทองเหลือง โดยค่า อี ของเหล็กอยู่ที่ประมาณ สองร้อยเจ็ด ในขณะที่ทองเหลืองอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยสาม ซึ่งหมายความว่าเหล็กมีความแข็งแรงในการต้านทานแรงดัดมากกว่าทองเหลืองเกือบเท่าตัว ทำให้คานเหล็กจะแข็งและโก่งตัวน้อยกว่าเมื่อรับแรงกระแทกเท่าๆกันครับ พอทดลองกับแบบคานที่น้ำหนักวางไว้ตรงกลางคานจะเห็นว่าคานโก่งลงในแนวดิ่ง แนวดิ่ง โดยมีลักษณะโค้งสม่ำเสมอทั้งซ้ายและขวา เพราะแรงกระทำอยู่กึ่งกลางและสมดุล แต่เมื่อเราขยับตำแหน่งน้ำหนักให้อยู่ห่างจากจุดกึ่งกลาง เช่น ไปทางซ้ายหรือขวา ความโก่งที่เกิดขึ้นจะไม่สมดุล คานจะโก่งมากด้านโก่งมากด้านที่ใกล้กับน้ำหนักมากกว่า ส่วนค่าความเอียงทั้งสองด้านก็จะไม่เท่ากันอีกด้วย ซึ่งแสดงว่าตำแหน่งของแรงกระทำมีผลต่อพฤติกรรมโก่งของคานอย่างชัดเจนนะครับ ในกรณีที่คานที่ยึดไว้ข้างเดียวแล้วปล่อยให้อีกด้านรับน้ำหนักจะเห็นเลยว่าความโก่งมันมากกว่าแบบคานแบบวางสองด้านอีก เพราะแรงทั้งหมดไปกระทำที่ปลายอิสระไม่มีแรงต้านจากอีกด้านช่วยรับน้ำหนักไว้เลย ซึ่งทำให้เกิดความโก่งตัวได้ชัดเจนมาก เหมาะกับการทดสอบเพื่อให้เห็นพฤติกรรมของวัสดุอย่างชัดเจน โดยรวมแล้วนะครับ การทดลองนี้ทำให้เราเข้าใจว่าคานที่รับแรงในรูปแบบต่างๆ จะมีการโก่งตัวที่แตกต่างกันออกไป ซึ่งขึ้นอยู่กับปัจจัยหลายอย่างครับ ชนิดของวัสดุ คือเหล็กกับทองเหลืองก็จะวัสดุไม่เหมือนกันครับ การรับน้ำหนักก็จะต่างกัน ความงอของเหล็กทองเหลืองก็จะไม่เหมือนกันครับ แล้วก็ตำแหน่งของแรงที่กระทำ ความยาวของคาน ลักษณะของการรองรับคาน ปลายเปิดหรือรองรับสองฝั่งครับ การเลือกใช้วัสดุให้เหมาะสมกับการรับแรงจึงเป็นสิ่งสำคัญมากในงานด้านวิศวกรรม ถ้าเลือกผิดวัสดุอาจโก่งตัวมากเกินไป ทำให้โครงสร้างไม่ปลอดภัยหรือเกิดความเสียหายได้ง่ายนะครับ เรานอกจากนี้ครับเรายังได้ฝึกใช้เครื่องมือจริง เช่น ใช้ไดอัลเกจ เวอร์เนียร์ และการฝึกอ่านค่าจากการทดลองครับ การฝึกอ่านค่าจากไดอัลเกจ การอ่านค่าจากการทดลอง ซึ่งช่วยเพิ่มทักษะเราด้วยครับ ผมขอจบการพูดสรุปการผลการทดลองเรื่องการหาค่าความโก่งเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ